บทเรียนชีวิตโยฮันตอนที่ 13 ความต้องการของผู้ใกล้ตาย การรักษาของชีวิต เลขโรมันที่ 1 พระเยซูเสด็จกลับมาเยี่ยมเยียนสถานของผู้ที่อ่อนแอและเปราะบาง พระเยซูเสด็จกลับมายังหมู่บ้านคานา มณฑลคาลิลาย ดินแดนของผู้ที่อ่อนแอและเปราะบาง โยฮันบทที่ 4 ข้อ 43 ถึง 46 หมู่บ้านคานาอยู่ในมณฑลคาลิลาย เป็นสถานที่ซึ่งถูกผู้คนดูหมิ่น บทที่ 7 ข้อ 41 ข้อ 52 ซึ่งเป็นหมายสำคัญเล็งถึงโลกที่ต่ำต้อยและต่ำช้า ซึ่งเป็นสถานที่ของผู้ที่อ่อนแอและเปราะบางอาศัยอยู่ ที่นั่นองค์พระผู้เป็นเจ้าเคยทำการอัศจรรย์มาแล้วในครั้งแรก โดยการเปลี่ยนน้ำแห่งความตายให้เป็นเหล้าองุ่นแห่งชีวิต บัดนี้พระองค์เสด็จกลับมายังสถานที่เดิมนี้เพื่อทำการอัศจรรย์ครั้งที่สอง ตามหลักการของชีวิตนั้น การอัศจรรย์นี้สอดคล้องกับการอัศจรรย์ครั้งแรก ก็คือการเปลี่ยนความตายให้เป็นชีวิต เลขโรมันที่ 2 ผู้ที่อ่อนแอและเปราะบางที่ใกล้ตาย ในกรณีนี้ซึ่งเป็นกรณีที่ 3 จาก 9 กรณี ซึ่งได้เปิดเผยถึงความต้องการการรักษาของผู้ที่ใกล้ตาย ในกรณีนี้เกี่ยวข้องกับบุตรของข้าราชการคนหนึ่งที่ใกล้ตาย ประการแรก มนุษย์ต้องการการบังเกิดใหม่ ประการที่ 2 ต้องการความอิ่มหนำ และประการที่ 3 ต้องการการรักษา เราทุกคนล้วนแต่ต้องการการรักษาไม่มากก็น้อย ในแง่หนึ่งเรากำลังมีชีวิตอยู่ แต่อีกด้านหนึ่งเราทุกคนก็กำลังจะตาย เมื่อเด็กทารกคนหนึ่งเพิ่งคลอดออกมา แม่ของเขาก็ต้องคิดว่าเขากำลังเจริญเติบโต แต่ความจริงแล้วเด็กทารกคนนี้กำลังจะตายต่างหาก ทุกคนบนแผ่นดินโลกกำลังจะใกล้ตาย ถ้าท่านยังเป็นอนุชนอายุไม่ถึง 30 ปี ท่านอาจจะไม่มีความรู้สึกว่าท่านกำลังจะตาย อย่างไรก็ตาม เมื่อท่านอายุ 60 ปี หรือ 70 ปี ท่านก็จะตระหนักแล้วว่าท่านกำลังจะตาย ช่วงชีวิต 70 ปีก็เหมือนกับเงิน 70 ดอลลาร์ ใช้ชีวิตไป 1 ปี ก็เท่ากับใช้เงินไป 1 ดอลลาร์ เมื่อท่านอายุ 60 ปี ก็เท่ากับว่าท่านได้ใช้เงินไป 60 ดอลลาร์แล้ว เมื่อไหร่ที่ท่านมีอายุครบ 69 ปี ก็หมายความว่าท่านเหลือเงินอยู่เพียง 1 ดอลลาร์เท่านั้น ทันทีที่เงิน 1 ดอลลาร์นี้ถูกใช้ไป ท่านก็สูญสิ้น ดังนั้นมองทางภายนอกมนุษย์เหมือนกำลังมีชีวิตอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์กำลังจะตาย นี่คือสาเหตุที่ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ลูกหลานฉลองวันเกิดให้กับข้าพเจ้า เพราะวันเกิดของข้าพเจ้าได้บอกกับข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้ากำลังจะตาย ท่านบอกข้าพเจ้าได้ไหมว่าอายุของท่านเพิ่มมากขึ้นหรือลดน้อยลง ยิ่งเรามีอายุมากขึ้น เวลาที่เหลืออยู่ก็ยิ่งลดน้อยลง ข้าพเจ้าไม่ต้องการเป็นผู้ที่มีอายุถึง70 ปี แต่ข้าพเจ้าต้องการอยู่ให้ห่างจากเวลานั้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เราทุกคนล้วนต้องการการเยียวยารักษา เราได้รับการบังเกิดใหม่แล้ว และในแต่ละวันเราสามารถติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระวิญญาณที่ทรงพระชนอยู่ เพื่อความอิ่มหนำของเราทั้งหลาย นอกจากนั้นเราต้องการการรักษา เราทุกคนล้วนเป็นคนป่วยและใกล้ตาย เราเป็นคนที่ตกต่ำ อ่อนแอ และเปราะบาง ผู้ที่ใกล้ตายและเป็นผู้ที่ต้องการการรักษาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าหากท่านได้รับการรักษาจากองค์พระเยซู ความตายของท่านก็จะกลายเป็นมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าขอแบ่งปันกับท่านถึงการอธิษฐานส่วนตัวของข้าพเจ้ากับองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าได้บอกกับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า เวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมาใกล้แล้ว ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพเจ้าไม่พบกับความตาย องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าต้องการพบพระองค์หน้าต่อหน้า โปรดรักษาชีวิตของข้าพเจ้าไว้ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ฮาเลลูยา พระองค์กำลังเสด็จมา ขณะที่พระองค์เสด็จกลับมา พระองค์จะทรงเยียวยารักษาเรา ขณะที่พระองค์อยู่ระหว่างทางของพระองค์ พระองค์ก็กำลังทรงรักษา วิญญาณ จิต และกายของเรา ถ้าท่านอยากมีสุขภาพที่ดี ท่านต้องรับสุขการรักษาของพระเยซู พระเยซูคือร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่แท้จริง ท่านจงมาหาพระเยซู ติดต่อพระองค์ และรับสุขพระองค์ หากท่านมีส่วนในพระเยซูอย่างต่อเนื่อง ท่านก็จะมีอาหารที่ดีที่สุด เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่แท้จริง เราช่างต้องการการรักษาของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ โรมบทที่ 8 ข้อ 11 กล่าวว่า แต่ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย อาศัยอยู่ในท่าน พระองค์ผู้ทรงให้พระคริสต์เยซูเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายนั้น จะทรงประทานชีวิตให้กายที่ต้องตายของท่านด้วย โดยพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงอาศัยอยู่ในท่าน ถ้าเรายอมให้พระวิญญาณผู้อาศัยอยู่ภายในได้พักพิงอยู่ในเรา พระวิญญาณผู้อาศัยอยู่ภายในนี้ก็จะทรงซาบซ่านกายที่ใกล้ตาย และต้องตายของเราด้วยชีวิตแห่งการเป็นขึ้น ร่างกายที่ต้องตายของเราจะถูกชุบชีพ ทำให้มีชีวิตชีวา และได้รับการรักษาด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ โรมบทที่ 8 เปิดเผยว่า วิญญาณ จิต และกายของเราสามารถต้อนรับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่เราได้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ผู้เป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ก็ได้เข้าสู่ในวิญญาณของเรา เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ดังนั้นในหนังสือโรมบทที่ 8 ข้อ 2 จึงเรียกพระวิญญาณนี้ว่า พระวิญญาณแห่งชีวิต นั่นก็หมายความว่าพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือชีวิต เมื่อเราร้องเรียกพระเยซู พระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นชีวิตนี้ก็ได้เข้าสู่ภายในวิญญาณของเรา และชุบชีพวิญญาณของเรา ดังนั้นวิญญาณของเราจึงเป็นชีวิต โรมบทที่ 8 ข้อ 10 เมื่อเราตั้งความคิดของจิตไว้ในวิญญาณ ความคิดของเราก็จะกลายเป็นชีวิตเช่นกัน โรมบทที่ 8 ข้อ 6 ถ้าหากเราปล่อยให้พระวิญญาณผู้อาศัยอยู่ภายในเรา มีฐานะอยู่บนตัวของเรา พระวิญญาณนั้นก็จะนำตัวของพระองค์เอง แผ่ขยายจากวิญญาณของเรา ผ่านจิตของเรา และเข้าสู่ร่างกายของเรา เพื่อทำให้ร่างกายที่ต้องตายของเรา กลายเป็นกายที่เต็มไปด้วยชีวิต ในที่สุดชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์นี้ก็กลายเป็นชีวิตสี่ชั้น คือชีวิตที่อยู่ในพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตที่เติมเต็มวิญญาณของเรา ชีวิตที่ซาบซ่านจิตของเรา และชีวิตที่จะซาบซ่านทั่วกายของเรา ทั้งตัวของเรา วิญญาณ จิต และกาย ก็จะต้องถูกเติมเต็ม ซึมซาบ และซาบซ่านด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็คือการรักษา เมื่อไรก็ตามที่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าสู่ส่วนใดส่วนหนึ่งภายในเรา ก็จะมีการรักษาในส่วนนั้น นี่ก็หมายความว่าชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้เปลี่ยนความตายของส่วนนั้นที่อยู่ภายในเราให้เป็นชีวิต ชีวิตได้กลืนกินความตาย นี่ก็คือการรักษา เราต้องการการบังเกิดใหม่ ความอิ่มหนำ และการรักษา พวกเราหลายคน โดยเฉพาะพี่น้องหญิงที่ต้องการการรักษาในอารมณ์ของพวกเธอ พี่น้องหญิงต้องการการรักษาในอารมณ์ที่ไม่สมดุลของพวกเธอ เพราะว่าอารมณ์ของพวกเธอนั้นมีอาการป่วยบางอย่าง เพราะเหตุใดพี่น้องหญิงจึงร้องไห้ได้อย่างง่ายดาย นั่นอาจเป็นเพราะความเจ็บป่วยที่อยู่ในอารมณ์ของท่าน ท่านต้องการได้รับการรักษา พี่น้องชายต้องการการรักษาความคิดที่ไม่สมดุล และในความตั้งใจที่ดื้อรั้นของพวกเขา พี่น้องชาย เพราะเหตุใดท่านจึงดื้อรั้น ในความตั้งใจของท่านถึงขนาดนี้ บางครั้งท่านตัดสินใจจะทำเรื่องใดนั้น ไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้ที่สามารถเปลี่ยนมันได้ นี่ก็คือโรคความเจ็บป่วยอย่างหนึ่ง เราต้องการการรักษา สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์เป็นการรักษาของเรา ข้าพเจ้าบอกความจริงกับท่านเรื่องหนึ่ง กระทั่งเช้าวันนี้ ข้าพเจ้าได้รับการรักษาบางอย่าง โดยอาศัยภรรยาที่รักของข้าพเจ้า ภรรยาของข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้เยียวยารักษา แต่เธอเป็นผู้จ่ายยาฝ่ายสวรรค์ เราทุกคนล้วนต้องการการรักษา การรักษานี้ก็คือการเปลี่ยนแปลง เรายิ่งได้รับการรักษาในความคิด อารมณ์ และความตั้งใจของเรา เราก็ยิ่งได้รับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เลขโรมัน 3 การรักษาโดยพระคำที่ประทานชีวิต และโดยอาศัยความเชื่อ ถึงแม้ว่าข้าราชการผู้นั้นได้ขอร้องให้องค์พระผู้เป็นเจ้าลงไปรักษาบุตรของเขา โยฮันบทที่ 4 ข้อ 47 ข้อ 49 แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสอย่างง่ายๆว่า เด็กคนนั้นได้รับการรักษาแล้ว พระเยซูตรัสแก่เขาว่าจงไปเถิด บุตรของท่านมีชีวิตอยู่ ข้าราชการผู้นั้นได้เชื่อพระคำที่พระเยซูตรัสแก่ท่าน จึงลาจากไป โยฮันบทที่ 4 ข้อ 50 ข้าราชการได้เชื่อคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเขาได้ยินจากทาสของเขาบอกว่า บุตรของท่านมีชีวิตอยู่ เขาและทั้งครอบครัวของเขาก็ได้เชื่อ โยฮันบทที่ 4 ข้อ 51 ถึง 53 ฮาเลลูยา สำหรับพระคำที่ประทานชีวิต เรารักพระคำที่ประทานชีวิต ไม่ใช่พระคำที่อยู่ในตัวอักษรที่ตาย แต่เป็นพระคำที่เป็นพระวิญญาณนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงแต่ตรัสพระคำที่ประทานชีวิต เด็กผู้ชายที่ใกล้ตายคนนั้นก็ได้รับการรักษาแล้ว วันนี้องค์พระผู้เป็นเจ้ายังคงตรัสพระคำแห่งการรักษาของพระองค์ออกไป เมื่อผู้ที่ใกล้ตายได้รับพระคำนี้โดยอาศัยความเชื่อ พวกเขาก็ได้รับการรักษาด้วยชีวิต เมื่อพระคำที่ประทานชีวิตนี้ได้ถ่ายเทเข้าสู่ภายในเรา ไม่ว่าเราจะรู้สึกถึงพระคำนี้หรือไม่ก็ตาม เราก็ไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป พระคำที่ประทานชีวิตนี้ได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตของเรา เมื่อผู้ที่ใกล้ตายต้อนรับพระคำนี้โดยอาศัยความเชื่อ ได้รับการรักษาด้วยชีวิต โดยหลักการแล้วนี่ก็คือการเปลี่ยนความตายให้เป็นชีวิต ชีวิตได้ชัยชนะเหนือฤทธิเดชที่ทำให้ตายของความตาย สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับชีวิตแห่งการรักษาของพระองค์ และสำหรับพระคำที่ประทานชีวิตที่รักษาความเจ็บป่วยทั้งสิ้นของเรา ความตายเป็นต้นกำเนิดของต้นไม้แห่งความรู้ และชีวิตเป็นต้นกำเนิดของต้นไม้แห่งชีวิต เราได้เกิดอยู่ในความเจ็บป่วยแห่งความตาย พระคำแห่งชีวิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้รักษาความตายของเรา สิ่งที่เราทุกคนต้องการคือต้อนรับและเชื่อในพระคำแห่งการรักษาและประทานชีวิตของพระองค์ ในกรณีการรักษาบุตรของข้าราชการคนนั้น เป็นเครื่องหมายเล็งถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทางกายภาพ ตราบใดที่เรามีพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นก็เพียงพอแล้ว แม้เราจะไม่มีการสถิตอยู่ทางกายภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตราบใดก็ตามที่เรามีพระคำและการงานของพระองค์นั้นก็ดีพอแล้ว และไม่ต้องการสิ่งใดอีก เมื่อเรามีพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็จะได้รับความรอด และถูกเติมเต็มด้วยองค์พระผู้เป็นเจ้า พระคำของพระองค์นั้นเพียงพอต่อการรักษาและช่วยเราให้รอด